ไม่มี แปดสิบสอง นะ ญี่ปุ่นนะมีเล็กสุด แปดสิบห้า พี่เอา แปดสิบห้า ไปยึดได้ไหม
บารถ
ไอ้มีลูกค้าเจ้าหนึ่งอ่ะเขาจะมาซื้อ พี ที โอ เดี๋ยวเขาเอาเกียร์มาดูว่าเป็นจอลึกจอตื้นดูให้เขาด้วยแล้วก็ย้อยขาออกก้อนหนึ่ง
อืม อ่า
แปดสิบสอง พี่มันรุ่นเก่าแล้ว
ใช่ไงรถเป็นรถรถซีเก่ามาจากนอก
ครับถ้าคัสซีไทยตรงรุ่น แซด เอ็ม มันต้อง แปดสิบเจ็ด
ไม่ช่างเนี่ยนมผมมาไปเป็นให้มาเอาหาตัว แซด เอ็ม มาไปใส่กันได้เลย
แซด เอ็ม ญี่ปุ่นก็ แปดสิบเจ็ด
ใช่ปะ
ครับถ้าเมกาไอไอซีรีส์เจ็ดซีรีส์เจ็ดกับโปรเฟีย แปดสิบห้า แปดสิบห้า
อืมโอเคถ้าผมเอาไปผมต้องเอาแปดสิบห้าไปไหมต้องไปผ่าน
แปดสิบห้าไป
ต้องไปผ่านกันเดียวเลย
อ่าพี่จะได้เบรกแห้งด้วยเอาของซีรีส์เจ็ดไปเลย
อืมเรา
แล้วก็ไปไปแปลงคัสซีหน่อยให้ช่างทำครับ
มันจะออกห่างๆ
ลอง
เพราะถ้ารุ่นนั้นมันจะเยอะ
ให้เขาไปบานปลายคัสซีก็ได้ลองอ่าบางคนจีก้าลงได้เลยคู่หนึ่งอ่ะ
นะเดี๋ยวพวกนี้แหละเป็นเจ็ดร้อยพวกนี้